สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Flygon นะครับร่างแรกชื่ออะไรไม่รู้นะครับ รับมาเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ นี่ ตัวนี้นะฮะ <laughs> หัวล้านเลย โอเค เขาจะกลายร่างเป็นตัวนี้นะครับ Flygon แต่ผมขอรับ พลังงานก่อนแล้วกันนะครับ พอดีใช้ครบ 3,000 แล้ว ถ้าใช้ถึง 5,000 นะครับ จะได้ซีการ์ด แต่ไม่ถึงนะฮะเพราะใช้บ่อยเกินไปนะครับ ก็เลยไม่ได้ดองเลย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ โอเค ซื้อไม่ซื้อนะฮะ ผมจะซื้อโดนัทแล้วกันนะครับ ไม่ใช้ โอเค 120เดี๋ยวขอกดแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนว่า อ้าว โอเค เจอละ นี่นะครับ กดไปก่อนนะฮะ กดเร็วจัดนะ เบิ้ล2ทีเลย โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ 3,000 เป๊ะเลย อะไรมันจะพอดีขนาดนั้นนะฮะ นี่กดรับมาเลยนะครับ แน่นอนใบ advance มาอีกแล้วนะฮะ ก็เอาไว้จับโปเกมอนนั่นเอง กดรับมานะครับ เอาเรื่องได้เพชรด้วยนะครับ เสียดายซีการ์ด พูดนิ่งจังนะครับ โอเค ขอเปิดก่อนแล้วกันนะครับ สีทองปั๊บไทเทเนียมนะครับเลเวล76เอ้ย75เอ้ย77หลายเอ้ยจริงๆ ดูก่อนนะว่าใช่หรือเปล่านะครับ โอเค ใครทักกาลิน่ามา ไหนว่า นี่นะครับ น่าจะเป็นตัวไหนสักตัวเนี่ย <laughs> จะมารีวิว Flygon ใช่ไหมโอเค ขอทำก่อนนะครับ กายล่างไปไหนแล้ว นี่นะครับ Flygon เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ว่าตัวลิงก์นะฮะ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะบวก เชือตา บวกพลังป้องกันนะครับ แล้วก็อารอนจะบวกเลือดนะครับ อันนี้บังกีฬาจะบวก attack นะฮะ โอเค โอ้ ยังหยาบ อันนี้เขาสุ่มนิสัยมาให้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ <laughs> เปลี่ยนสุ่มนิสัยแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้ยังยาว ลบ speed นะครับ บวก special attack ตัวนี้เป็นสาย attack นะครับ นะฮะ ก็เป็นมังกรดิน เอากายล่างเอาค่า status แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาเวลให้เขาก่อนแล้วกันนะครับ 40 ก็พอเนาะ แล้วก็ความสนิท กดย้ายไปเลยครับ โอเค กระดิ่งพร้อม เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็อันนี้ด้วย ให้มันค่าความสนิท 20 เลยนะครับ น่าจะได้เรื่อง น่าจะพอดีนะฮะ หรือเปล่า บางตัวใช้ 30 นะครับ เดี๋ยวเราลองกลายร่างดูก่อนนะครับ แมงปอ ชัดเลย แมงปอบินได้นะฮะ <laughs> ความน่าเชื่อถือหายหมดเลยเป็นธาตุมังกรนะ ก็ใช้ค่าความสนิท 20 นะครับ แล้วการ์ดธาตุน้ำ กด มาแล้วนะครับ Flygon แมงปอกลายพันธุ์นะฮะเขียวอือเลย ร่างแฟดไม่รู้เป็นอะไรนะ โอเค skill เปลี่ยนไปไหมไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนนี่หว่าที่แรกเป็นธาตุดินใช่ปะ ขอดูก่อน อ๋อเป็นธาตุดินนะฮะตอนแรก พอมาร่างนี้ skill เปลี่ยนเป็นธาตุมังกรเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ สนามมุดลงดิน ระยะเวลา1รอบนะ ว้าว สร้างความเสียหายธาตุดินเมื่อเข้าสู่สนามมุดลงดิน1รอบ นะครับโจมตีแบบเดียวพลังโจมตี80นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายธาตุดินเหมือนกันนะครับ skill ที่3ขอบเขตแบบเดียวพลังโจมตี60นะครับ อันนี้ Dragon Claw ธาตุมังกรนะครับสร้างความเสียหายธาตุมังกร Attack ขอบเขตแบบเดียวพลังโจมตี60นะครับ skill ที่ดินไม่สามารถโจมตีได้เพิ่มพลังโจมตีในการต่อสู้ผมว่า skill เขาค่อนข้างโอเคนะ แต่ผมเปิดไม่ได้นะเพราะว่าของไม่พอนั่นเองนะฮะ เปิดค่าความสนิท30ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเท่าที่มีดีกว่านะฮะ ก็โปเกมอนธาตุดิน จะโจมตีเขาไม่โดนนะจากที่อ่านมานะครับ อยู่ไหนวะโอเค อยู่ไหนวะ Flygon Flygon เลยนี่นะครับ เราไปลองกันเลยดีกว่านะครับ เข้าไปที่เพื่อนเอาสัก 300,000ก็พอ <laughs> เดี๋ยวเจ็บนะฮะ โอเค มาลอง skill Dragon Claw กันก่อนดีกว่านะครับสร้างความเสียหาย ธาตุมังกร ปั๊บ เป็น2ฮิตนะครับผมว่าก็ค่อนข้างแรงอยู่ นะฮะ แล้วเดี๋ยวลอง skill ธาตุดินนะครับ เอาเป็นอันที่2แล้วกัน Empower นะครับ โดนแช่แข็งไปแล้วนะครับ โอเคหลุดละ อันนี้สร้างความเสียหายธาตุดินเหมือนกันนะครับ แล้วก็มุดลงดินปั๊บ อ๋อเราจะไม่โดนตบนะครับ แต่โดน ตัวเนี้ย โอเคเรามาดู ulti นะครับว่าจะแรงขนาดไหนนะฮะ แบบกลุ่มด้วย90นี่ถือว่าแรงนะถ้าแบบกลุ่มอ่ะลองกดเลย อ๋อ มุดเลยหนึ่งรอบนะครับ ก็คือ หลบ damage ไปหนึ่งรอบเท่านั้นเอง ปั๊บ โอเค ก็ดูดีนะฮะ ผมว่าดูดีเลยแหละ <laughs> นี่นอนอีกเหรอสนอแรก ปุ้ง เรียบร้อยนะครับ โอเค มาดูคุณสมบัติที่ใช้กันดีกว่านะครับ ว่าตัว Flygon เขาจะใช้คุณสมบัติอะไรนะฮะ โอเค เขาเป็นธาตุ Attack นะครับ เขาเป็นสาย Attack ที่แนะนำเลยก็คืออันนี้นะครับ Strength จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ ตามระดับ และจะไม่มีผลการลดกายภาพนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าอยู่ในอัลบั้มจะบวกอะไร ก็มาดูกันเลยดีกว่านะฮะ จะบวกอะไรว่านี่นะครับ ร่างแรกจะบวกเลือด 0.2% นะครับ 20 ก็ร่าง 2 จะบวก 0.30% นะครับ ส่วนร่าง 3 จะบวก 0.50% นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับ Flygon แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ See you again นะครับ